มีเมตตาที่จะพัฒนาคนมากยิ่งขึ้น จึงได้ปรึกษาจัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุลแผนกสามัญศึกษาเพิ่มเติม จากเดิมที่เป็นสำนักศาสนศึกษา วัดปัญญาธารามซึ่งจะเรียนในหลักสูตรนักธรรมและบาลี ให้มีการเรียนเพิ่มขึ้นก็คือแผนกสามัญศึกษา เพื่อพัฒนา น้องสามเณรให้มีความรู้มีความสามารถทั้ง3ด้านทั้ง3หลักสูตร โดย มีหลักว่าพึ่งตน จนเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้นี่คืออัตลักษณ์ของ โรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุล ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการเปิดมา 13 ปี ในปีการศึกษา 2565 นี้ มี สามเณรสำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 13 รูป และสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 4 รูป ซึ่งทุกรูปนั้นก็สอบได้บาลีและนักธรรมตามความสามารถของทุกรูปทุกท่าน และได้มีความเมตตาเสียสละความทุ่มเทเอาใจใส่ของคณะพระอาจารย์ และครูผู้สอนผนวกด้วยความตั้งใจอย่างยิ่งยวดของน้องสามเณรทุกรูปที่ได้พัฒนาตนจนกระทั่งถึง ความสำเร็จของตน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจหลักชัยในการดำเนินชีวิตกับผมขออนุญาตได้เบิกตัวผู้ที่เข้ารับใบประกาศนียบัตร เป็นลำดับสืบไปบัดนี้ได้เวลาสมควรขอกราบอาราธนาท่านพระอาจารย์พระมหาเฉลิมปิยทัสสี ดร.เจ้าอาวาสวัดปัญญาธารามได้เมตตา มอบประกาศนียบัตรและให้โอวาทธรรม แก่น้องสามเณรเพื่อการดำเนินชีวิตและการศึกษาเป็นลำดับสืบไปขอกราบอาราธนาด้วยความ เคารพยิ่งครับ ครับรูปที่หนึ่งนะครับ นิมนต์สามเณรธนพัฒน์ภูแสน สามเณรอาทิตย์จำเนียน สามเณรรัตนชัยทองสุข สามเณรอมรินทร์สุจริตจันทร์ สามเณรวัฒนพงษ์เตชะผล สามเณรกมลเจียงคง
กำลังจบม .3 แล้วเนี่ยโอ้โห
สามเณรเนติวัฒน์ละหาร
ที่วัดก็จบแล้วดูนะ
สามเณรนฤเดชสงวนโอด
เพื่อนงงๆก็ยังจบได้นะเนี่ย นารุเดชก็จบเลยเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
สามเณรญาณกรเผาโพ
ใครจบมันจบยานกรก็จบเลยเนี่ย
สามเณรนฤสุรเดชคุ้มทรัพย์ สามเณรเดชนักรบ สามเณรปกรณ์สายสอน
ก็ ก่อนที่มัน ม.3แล้วเนี่ย
สามเณรธนากรสายสอน และต่อไปพ่อเป็น
ว่ายังไม่ไหวเลยเนี่ยจะมีการลืมไหว้ด้วย
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ สามเณรณัฐภพกิติวันโน
โอ้โหแล้วแต่พอเป็นจบม.6 แล้วนะ
สามเณรกรวิทย์แก้วแดง สามเณรจักริดเพชรนคร สามเณรนครพนาพิทักษ์สกุล ครับก็ครบตามจำนวนดังกล่าวแล้วลำดับต่อไปขออาจารย์เมตตาให้โอวาทเป็นลำดับสืบไปหรือจะร่วมพิธีก็ขึ้นอยู่กับ อาจารย์ครับ
ก็ ขอแสดงความ นับถือท่านผู้อำนวยการ นักเรียนสามเณร โรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุล ก็นับเป็น สิ่งที่ ยินดีในความสำเร็จเบื้องต้น ที่จะอาศัยการศึกษาพัฒนา ตนเอง การ บวชการลาสิกขาก็ไม่ได้เป็นสิ่งต้องห้ามในพุทธศาสนาเถรวาท เป็นโอกาสตามความสมควร เราได้ยินคำว่าฝนจะตกแดดจะออกคนจะคลอดพระจะสึกอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องปกติ แต่สำคัญก็คือ การศึกษาพัฒนาคน จากผู้ไม่รู้ มาสู่เป็นผู้รู้ นั้นญาติโยมก็ ไม่ต้องเป็นห่วงหรือไม่ต้อง เกิดความกังวลเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะ เรา เลี้ยงพระเลี้ยงเณรบำรุง เดี๋ยวสึกหมดบางทีบางคนก็ อาจจะมีความคิดอย่างนี้หรือจบแล้วก็ไป ก็ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงคือแม้ท่านอยู่ก็ มีความรู้เป็นพระดีเณรดีเป็นสีแก่ศาสนา ลาสิกขาไปก็เป็น พลเมืองเป็นกำลังของบ้านเมือง นั่นก็ไม่ได้เสียหายได้ประโยชน์ความดีทั้งคู่ นะก็ขอ อนุโมทนาและก็ขอให้ นำความดีโดยเฉพาะคนที่ผ่านการบวชเรียน อย่าให้เขา ว่าเอาได้ว่า บวชมาแล้ว ก็ เหมือนเดิม มันต้องดีกว่าเดิม วันนี้ดีกว่าเมื่อวานพรุ่งนี้ ดีกว่าวันนี้ พรุ่งนี้มีไว้แก้ไขให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ขอให้ทุกๆรูป ได้ รักษาเกียรติของตน รักษาเกียรติของวัดรักษาเกียรติของพระศาสนาเพื่อความ ดีงามของ ญาติโยมทุกท่านของตนเป็นการประกาศคุณของพระศาสนา โดยส่วนรวมในที่สุด ก็ขอ อนุโมทนาและก็แสดงความยินดี
เมื่อ จบปีการศึกษา จบการศึกษาตามลำดับชั้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่3แล้วก็ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ก็เป็นธรรมดาของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน รัฐบาลโรงเรียนเอกชน หรือว่าโรงเรียนในวัดที่เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม เมื่อมีการจบการศึกษาการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องมีเกิดขึ้น บางรูปก็อาจจะอยู่ เพื่อเรียนต่อหรือว่าศึกษาต่อ บางรูปอาจจะต้องลาสิกขาออกไป เพื่อ ไปประกอบกิจการงานบ้างไปศึกษาต่อทางโลกบ้างใน ภาพของฆราวาส เพราะนั้นเมื่อเป็นสามเณรเรียนอยู่ เรามีพระธรรมวินัยคุ้มครอง คนทั่วไปก็ยกมือไหว้ท่วมหัว เพราะนั้นเขายกมือไหว้เราด้วยศีลของเรา แต่คราวนี้เมื่อเราเปลี่ยนสภาพลาสิกขากลายเป็นคฤหัสถ์ ไปเรียนหรือว่าไปทำงานตามสถานที่ต่างๆภาพตรงนั้นมันก็เปลี่ยนไป ด้วยศีลที่มันเสมอกันเพราะนั้นจากศีล10เปลี่ยนกลับมาเป็นศีล5นั้นต่อไปนี้มันก็ต้อง ทำอะไรคิดให้รอบคอบมากขึ้น การเกี่ยวข้องกับชุมชน กับสังคมก็มีมากขึ้น สังคมที่อยู่ในวัดมันเป็นสังคมที่เอื้อเฟื้อแล้วก็สังคมที่ให้อภัย เป็นสังคมที่ไม่เห็นแก่ตัวไม่เอาเปรียบกัน หรือว่าถ้าจะมีก็มีกันน้อยมาก แต่ต่อจากนี้ไป เมื่อพวกคุณลาสิกขาไปก็ต้องเดินด้วยตัวของตัวเอง วันและเวลาที่มันเปลี่ยนไปประสบการณ์ดีๆที่อยู่ในวัดก็เก็บไป ส่วนประสบการณ์ที่มันไม่ดีต่อใจกระทบกระเทือนจิตใจตัวเองก็ทิ้งไว้ที่นี่ เมื่อกลับออกไป จะไปเรียนต่อก็ดีทำงานต่อก็ดีหรือจะไปทำอะไรก็ตามล่ะ สิ่งหนึ่งที่ผมฝากไว้มากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะคำกล่าวที่เขาว่าที่เขาพูดชอบพูดกันอยู่ว่าพูดเอาดีใส่ตัวหรือว่าทำดีใส่ตัว แล้วเอาชั่วใส่คนอื่นผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าการจะพูดเอาดีเข้าตัว ก็ทำไปแต่ไม่มีใครเขาว่า ทำดี ให้กับตัวเองก็ไม่มีใครเขาว่า แต่อย่าเอาชั่วไปใส่คนอื่น อันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ แล้วก็สังคมข้างนอกเขาก็ไม่ยอมรับ คราวนี้เมื่อไปอยู่ข้างนอกการแข่งขันต่างๆมันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดา เพราะนั้นสังคมของการความเอื้อเฟื้อมันก็จะลดลง การแข่งขันก็จะมีมากขึ้น การแบ่งปัน ก็น้อยลงการแข่งแย่งกันก็จะมีมากขึ้นเพราะนั้นเมื่อไปอยู่ในสังคมข้างนอกก็ต้องปรับตัว คือปรับตัวไปในทิศทางที่มันดี ที่มันไม่ พาตัวเองไปสู่ เหว พาตัวเองขึ้นไปสู่ยอดเขาให้มันประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเมื่อลาสิกขาออกไปเนี่ย ก็ไม่ต้องมากังวลถึงเพื่อนที่อยู่ในวัด ว่าจะเป็นอย่างไร เราก็ดู เรา ดูหน้าที่ของเราให้ดีเพราะฉะนั้นอายุที่มันมากขึ้น มันก็ต้องมีภาระหน้าที่ตามมา ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพนักเรียนเป็นผู้เรียนหรือว่าจะเป็นผู้ทำงาน ต่อไปในอนาคตอาจจะต้องมีครอบครัว เพราะหน้าที่มันต้องมีกันทุกๆคน อยู่ในวัดมันอาจจะทำหน้าที่เพื่อสังคม แต่อยู่ข้างนอกมันก็มีเรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องของ ความเป็นอยู่ มากขึ้นเพราะอย่างน้อยๆคุณก็ต้องซื้อข้าวกินมันคงจะไปบิณฑบาตมันคงไม่ได้ เพราะนั้นมันก็ต้องคิดวางแผนชีวิตให้ดี เพราะนั้นต่อไปนี้ชีวิตคุณต้องอยู่ด้วยการวางแผนแล้วก็การทำหน้าที่ แต่ทุกเมื่อไหร่คุณละเลยสองเรื่องทั้งหน้าที่แล้วก็การวางแผนในชีวิต ทุกอย่างคุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะนั้นเมื่อสึกออกไปสิ่งแรกที่คุณควรจะต้องทำคือเรียนรู้สังคมที่คุณจะต้องไปอยู่ร่วมกัน เพราะอย่างน้อยๆคุณมาอยู่ที่นี่3 ปี 6 ปี เป็นสังคมในวัดแต่จากนี้ไปคุณต้องไปอยู่สังคมข้างนอก สังคมที่เป็นสังคมใหม่ไม่ว่าจะเป็นที่เรียนใหม่ มหาวิทยาลัยใหม่หรือว่าผู้คนรอบข้างสิ่งแวดล้อมมันก็เปลี่ยนไปเป็นเรื่องที่คุณจะต้องปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดแล้วก็พาตัวให้รอด สิ่งที่ผมฝากไว้ก็คือเรื่องของความรับผิดชอบแล้วก็การทำหน้าที่ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใดก็ตามให้ทำหน้าที่แล้วก็รับผิดชอบให้ดีที่สุด แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นกับตัวเอง สิ่งที่ผมฝากไว้ผมยังย้ำเหมือนเดิมว่า พูดดีใส่ตัวไม่เป็นไรพูดไปทำไป แต่อย่าเอาชั่วไปใส่คนอื่นนี่เป็นสิ่งที่ผมฝากไว้ แล้วจากนี้ไปภาระหน้าที่คุณก็ต้องมี ไม่ใช่ภาระหน้าที่ที่มอบโดยผมแต่เป็นภาระที่หน้าที่ที่มันต้องเกิดขึ้นจากจิตสำนึกของคุณเอง เพื่อจะนำตัวไปสู่สังคมแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อันนี้เป็นสิ่งที่ผมฝากไว้ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป เอาคุกเข่าอาราธนาศีลห้า มายังพันเต
มยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
พระเพียบลง ว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
อามาพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ มิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทตานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมหานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย เอากราบสามครั้ง
อัญชลีวันทา อัญชลีวันทาวิวา อัญชลีวันทาวิวา
เอาหันหน้าไปทางนู้น
เดี๋ยวหันหน้าออกไป
หันหน้าไปทางถ่ายลง